สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Konica Auto Reflex ตัวนี้เป็นรหัส ห้าหกสอง นะครับ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่า Konica รหัส ห้าหกสอง อ่ะ แกนม้วนฟิล์มฝั่งซ้ายค้างหมุนไม่ได้ แล้วก็ล้างระบบ ทีนี้มาดูกัน แกนม้วนฟิล์มน่าจะเป็นตัวนี้นะ น่าจะเป็นกอฟิล์มนั่นแหละ อ่ะ ใช่จริงๆด้วยนะ คือมันหมุนเนี่ยมันมันติดอยู่แค่นี้นะครับ มันหมุนไปไม่ได้ เหมือนมีอะไรติดขัดอยู่ข้างใน ตัวชัตเตอร์ อ่ะผมลอง test ชัตเตอร์ดู อ่ะชัตเตอร์ทำงาน เบื้องต้นวัดแสงเท่าที่เช็คดูเนี่ยก็ทำงานนะครับ อืม อันนี้ตัวปรับเฟรม ทีนี้มีจุดที่มันเป็นตำหนิมานะครับ นี่ก็คือจุดนี้ มันเหมือนแบบปูดออกมานะ เหมือนโดนเคาะจากภายใน น่าจะเป็นตัวที่โดนจัดการมาแล้วเหรอครับ ตัวนี้เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันมีรอยเปิดเห็นไหม จะมีรอยแบบไขรอย รอยเครื่องมือนะ ตรงนี้เป็นรอยบุบ ไม่ใช่รอยบุบ รอยปูดขึ้นมา โดนกระแทกจากภายในนะครับ ให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ บริเวณโดยรอบเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะ มีตำหนิก็แค่ตรงเนี้ย ตรงรอย รอยปูดออกมาเนี่ย อืม อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ มันเป็นรอยแตกนะครับ เนี่ยเห็นไหม ลูกค้าท่านอื่นถ้าจะส่งมาเนี่ย พวก อ c เซสซอรี่ที่มันถอดได้อะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ถอดออกไปเลยนะครับ อันนี้มันจะถอดออกมาได้ อ่า นี่ไง ผมเจอซ่อนอยู่นะครับ ซ่อนอยู่ด้านบนนี้ น่าจะโดนตกกระแทกมานะ ตรงนี้บุบไป บุบเยอะเลยแหละ ดีนะที่ถอดออกมาเช็คดูก่อน โอเค ยังไงถ้าภายในมีปัญหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอให้ชมอีกทีนะครับ และตอนนี้ก็พบสาเหตุแล้วนะครับ ที่ทำให้ตัวกอฟิล์มเนี่ยมันติดขัดนะ อ่ะผมจะให้ดู อ่า อ่านี่นะครับ คือดูอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเฟืองมันจะปกตินะ เหมือนเฟืองมันไม่ล้มนะครับ เนี่ยแต่ถ้าดูด้านเนี้ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเฟืองมันมันแหว่งไปนะครับ สาเหตุมาจากการฝืนนั่นแหละ แต่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ มันติดขัดอะไรก็ไม่รู้นะ ถึงถึงทำให้เฟืองล้มได้ขนาดนี้เนี่ย อืม อ่ะ แล้วทีนี้ก็มีเนี่ย อันนี้คือตัวกอฟิล์มนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันติดละ เนี่ยผมหมุนไปไม่ได้ละ ติดละ เป็นเพราะว่า นี่นะครับ อืม เดี๋ยวจะชี้ให้ดู นะเห็นไหมเฟืองตัวเนี้ย อืม เนี่ยฟันมันติดกันเลยนะครับ คือเฟืองมันล้มนะ ฟันมันติดกันเลย อ่ะผมถอดออกมาให้ดูแบบชัดๆนะครับ เห็นไหม ฟันเฟืองเนี่ยมันล้มแล้วติดกันเป็นอันเดียวเลยนะครับ อืม ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้กอฟิล์มติดขัดนะ แล้วทีเนี้ยทางที่ดีเนี่ยควรจะเปลี่ยน ไปทั้งชุดเลยนะครับ ปัญหาก็คือ ไม่มีอะไร อืม ทีนี้ก็เลยจะแก้ปัญหาเบื้องต้นให้นะครับ ก็จะลองจัดการให้ดู เพราะว่าถ้า ซื้อตัวอะไหล่มาเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มแล้ว ก็ไม่สามารถใช้ทดแทนของตัวอื่นได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแก้ไขให้แล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมแก้ไขเจ้าตัวเฟืองที่มันล้มไปแล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนของใหม่นะ ปรับแต่งตัวฟันเฟืองเอานะครับ แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย smooth นะ อันนี้ผมหมุนอยู่นะ บางทีมันติดบ้าง เพราะว่าเฟืองมันล้มไปแล้วมันโดนฝืนนะ มีเฟืองบางส่วนเนี่ยมันแหว่งไป ก็ปรับแต่งให้แล้ว หมุนได้แล้ว แต่มันจะมีแบบติดขัดนิดนึง คือในกรณีที่มันติดขัดนะครับ ให้ถอยเฟืองไปนิดนึง แล้วก็หมุนต่อ ถ้ามันติดปุ๊บ ก็ถอยเฟืองนิดนึง แล้วหมุนต่อ อืม โอเค ส่วนต่อมา สิ่งที่ผมจะจัดการเนี่ย จะถอดเจ้าตัวห้องกระจกเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ จัดการพวกนี้นะ เห็นไหม พวก ฟองน้ำเก่าเนี่ย มันจะมีที่อยู่ข้างในด้วย ตรงนี้นะ คือถ้าเกิดเรายกเจ้าตัวโฟกัสสกรีนออกมา ยกทั้งแผงออกมา จะเจอฟองน้ำชิ้นใน เขาเอาไว้ซีลกันแสง ตรง ตรงม่านชัตเตอร์นะครับ คือถ้าเอาออกตั้งแต่ตรงนี้ มันก็จะออกได้นิดเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราไปหนีบหรือหยิบมันออกเนี่ย มันจะ มันจะแตกแล้วเป็นก้อนหรือเป็นผงเนี่ย แล้วก็หล่นลงไปข้างในอีก ปกติผมจะถอดออกมานะ จะเน้นถอดออกมามากกว่า เพราะว่า ถ้าไปเขี่ยๆเปล่าๆมันเนี่ย มันจะไปฟุ้งอยู่ข้างใน แล้วก็ ฝุ่นก็จะอยู่ในนั้นนะไม่จบไม่สิ้น อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่ถอดออกมา หนึ่งส่วนนะเนี่ยอันเนี้ย คอยดูนะผมจิ้มไปเนี่ย เห็นไหมมันเป็นฝุ่นหล่นมาละ อืม ก็จะทำการจัดการไปให้นะครับตัวนี้ชัตเตอร์ทำงานมาอยู่แล้วนะแล้วก็ ในส่วนของ ตัวเครื่องชัตเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ถอดออกมา ล้างนะครับเพราะว่า ตัว Konica รุ่นนี้โครงสร้างมันคล้ายๆกับเจ้า Nikon Mat ซึ่ง ชัตเตอร์อดทนมาก แข็งแรงมากแล้วก็ไม่มี ไม่มีพวกลูกยางเสื่อมหรืออะไรภายใน เป็นกลไกล้วนนะครับแล้วก็ ทนถึกมากอืม โอเค เดี๋ยวไปชมตอนเสร็จเลยแล้วกัน